สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่น้องชาวจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงและแฟนคลับทุกท่านนะคะวันนี้นะคะเราพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะบอกว่า AEY Auto Import ของเรายกกองทัพรถนำเข้าหรูมาเสิร์ฟพี่น้องชาวจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงกันถึงที่เลยนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะมีดีนั่นก็คือคลิปนี้เอ๋แจกทองค่ะเดี๋ยวลองมาฟังกติกากันนะคะว่าเราจะมาร่วมเล่นเกมกันยังไงแล้วเดี๋ยวเอ๋จะพาชมรถนะคะกับที่เรานำมาโชว์กันนั่นเองวันนี้เอ๋หนึ่งและเอ๋สองนะคะคุณเอ๋บ๊ายบายค่ะเอาละค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะพี่น้องชาวจันทบุรีนะคะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ลูกค้าเก่าของเรานะคะเข้ามากันอยู่ตลอดเนาะเข้ามาชมรถกันเข้ามาให้กำลังใจกันนะคะต้องขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้ทองเดี๋ยวเราชมกันให้จบนะคะเราจะมีเกมนะคะให้ท่านนะคะมาช่วยกันแชร์โพสต์นะคะก็คือพูดเลยค่ะว่าโดยปกติแล้วเวลาเอไลฟ์เนี่ย เอแทบไม่เคยขอให้ทุกคนนะคะแชร์โพสต์กดไลค์หรืออะไรต่างๆเอแทบจะไม่เคยแต่ครั้งนี้นะคะก็ต้องขอนะคะขอพลังสื่อทุกท่านนะคะช่วยกันแชร์โพสต์ออกไปนะคะเพราะว่าการที่เรามาออกบูธนอกสถานที่แต่ละครั้งเนี่ยเราใช้จำนวนเงินค่อนข้างเยอะนะคะเราก็มีการคาดหวังที่จะได้ยอดขายกลับไปนะคะได้พอสมควรนั่นเองนะคะสำหรับฝ่ายขายก็ลุ้นกันคนละคันสองคันแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็ยังไงซะขอกระแสสื่อโซเชียลนะคะช่วยกันแชร์นิดนึงนะคะแล้วก็ไม่ได้แชร์เปล่าค่ะเดี๋ยวรอฟังเกมกันนะคะเราจะมีของรางวัลมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะคะ นี่เลย อันดับแรก ทองหนึ่งสลึงมูลค่าอยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาทนะคะทองหนึ่งสลึงแล้วก็จะมีโมเดลรถด้วยนะคะโมเดลรถนะคะซุปเปอร์คาร์นั่นเองค่ะนี่เลยนี่เลยเอาละค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะมาร่วมเล่นเกม เราจะพาชมรถกัน แล้ววันนี้นอกจากรถแล้วนะอ่านะคะเรายังมีอ่าน้ำซอสนะคะคุณเอ๋นะคะ ตรงนี้เลยค่ะนะคะเรามีน้ำซอสคุณเอ๋มาจำหน่ายนะคะ เราก็จะมีผัดกะเพรามาให้ลูกค้าชิมกันนะคะ ซึ่งวันนี้ขายดิบขายดียอดถล่มทลายเลยนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ เพราะว่าทุกค้าส่วนใหญ่มาแล้วก็มาชิมกันนะคะเอาละค่ะคุณเอ๋คุณเอ๋หันหน้าหันหน้าทางนี้ เอาละค่ะไหนเชิญน้ำซอสหน่อย เอ๋การันตีความอร่อยไหนทำกันทำกันเออเอาละค่ะนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเอ๋ขออนุญาตนะคะ พาทุกท่านนะคะชมกับรถก่อนจริงๆเนี่ยเราจะไลฟ์กันตั้งแต่ห้าโมงแต่ว่าช่วงห้าโมงเนี่ยลูกค้าเยอะนะคะเราก็เลยเลทนิดนึงนะคะทุกท่านสำหรับรถที่พามาชมกันนะคะสายแรงเชิญทางนี้นะเอาละค่ะนี่เลยค่ะก็จะมาด้วยนะคะเจ้า Ford Mustang นะคะรถ muscle car ขวัญใจของหลายๆคนนะคะสำหรับเจ้า Mustang เรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันที มี สองพันสาม EcoBoost สีส้มนะคะกับสีแดงนะคะและคันนี้ออปชั่นพิเศษนั่นก็คือมีเบาะ Recaro ด้วยค่ะเอาละค่ะมาชมเลยค่ะคุณเอแจกไปแจกลูกโป่งให้เด็กๆหน่อยลูกปะอ่านะคะอ่ะแจกลูกโป่งอ่ะพาพาพา พาแจกลูกโป่งให้เด็กๆอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โฮสวยจังเลย <chuckles>
จริงเหรอ <laughs> อันนี้เป็นแฟนคลับเหรอคะ
ไม่ ใช่ มาติดตามเพจพี่อยู่
อ๋อ แล้วรู้ใช่ไหมว่าพี่จะไลฟ์เวลานี้
อ๋อ ไม่ ไม่ทราบครับ
อ๋อไม่ทราบใช่ไหมแล้วรู้ได้ไงคะว่า
ใช่
เอ อี วาย มาออกรถกันวันออกออกบูธกันวันนี้
อ๋อ พอดีทางเซ็นทรัลเขาโพสต์เพจครับผมก็ติดตามเพจเซ็นทรัลอยู่
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากอุตส่าห์เข้ามาตามกันชชอบชมรถ
ครับ
วันนี้ชอบชมรถหลากหลายรุ่นเลยใช่ไหม
ครับผม
จุใจไหม
ก็จุใจครับ เอามาหลาย หลายแบรนด์เลย <chuckles>
ค่ะค่ะขอบคุณมากเอาละค่ะเชิญชวนนะคะพี่น้องชาวจันทบุรีนะคะเชิญชวนหน่อยสิคะว่าอ่าใครอยากชมรถมาชมกันได้เลยที่ไหนคะ
ที่เซ็นทรัลจันทบุรีครับ
ค่ะนะคะเราจะเปิดโชว์นะคะที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะคะทุกท่านนะคะยี่สิบสอง ก็คือวันจันทร์หน้านะคะก็ณชั้นสองลานโปรโมชั่นนะคะแวะเข้ามาชมกันได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่เอกขอพาแฟนคลับชมรถกันก่อนเนาะแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวให้ให้ให้น้องเขา take care ดูแลคันนี้นะคะจะมาด้วยเบาะ Recaro นะคะพอดีเรามีการหุ้มเบาะไว้นะ รถมาโชว์ อ่าอ่ามามาถอดนะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นออปชั่นพิเศษนะคะ นั่นก็คือจะมีเบาะ Recaro นะคะ แล้วก็มีเป็นช่วงล่างไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับ Mustang นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท ดาวเริ่มต้นอยู่ที่หกแสนเก้าหมื่นบาทนั่นเองค่ะนะคะ ก็พูดเลยค่ะว่าแคมเปญดีๆนะคะ เอาลูกโป่งแจกเด็กๆเลย นู่นนู่นนู่นเด็กๆอยู่นู่น ไปจูงหน่อย <laughs> เอาละค่ะ มาชมต่อเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปชนของรางวัล <laughs> ค่ะ และคันนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าปีศาจนะคะปากกระเบนนะคะ Corvette Stingray ซี แปด นะคะ รุ่น สาม แอล ที แล้วก็ใส่ชุดแต่งตัว แซด ห้าสิบเอ็ด มานะคะ ตัวเบาะนี่เรามีการหุ้มนะคะ ท่านใดที่อยากจะชมนะว่าตัวเบาะเป็นยังไง เดี๋ยวเราให้ฝ่ายขายส่งรูปไปให้นะคะสำหรับ Corvette Stingray ซี แปด นะ เรามี สาม คันจัดรายการพิเศษ นั่นก็คือชมด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะ นะคะ คือสำหรับ Corvette Stingray ซี แปด เนี่ย อันนี้ก็ต้องพูดก่อนนะคะว่าเรามีทั้งหมด สาม คันจัดรายการกันนะคะ ก็คือจะมี หนึ่ง คันนะคะ เป็นพวงมาลัยซ้ายรถของเอเองวิ่งไป สามพันสองร้อย กิโล อันนั้นเนี่ยจัดดาวอยู่ที่ ศูนย์ บาท ราคาอยู่ที่ แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท และก็จะมีเป็นตัวคูปพวงมาลัยขวานะคะ เป็นป้ายแดงนะคะ ราคาจัดรายการอยู่ที่เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น และคันนี้เป็นตัวพิเศษนั่นก็คือตัวรุ่น Convertible นะคะ ซึ่งเป็นตัวเปิดประทุนนะคะ ราคานะคะพิเศษเลยนะหนึ่งล้านอ่าสิบเอ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่น ดาวอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าสำหรับ Corvette Stingray ซี แปด ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ศูนย์บาทนะคะ ท่านก็ได้ขับรถซุปเปอร์คาร์ เท่ๆกันไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เอาชมรอบคันหน่อย เพื่อนๆแฟนคลับใครเข้ามานะ เดี๋ยวชมกันให้จบนะ เราจะมีเกมนะคะ เราจะมีเกมมีการละเล่นนะคะ แจกทองกันนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ และตามมาต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเจ้า Cayenne Coupe นั่นเองนะคะสำหรับ Cayenne Coupe เรามีให้ท่านเลือกนะคะสามคันนะคะ ด้วยราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ ต้องพูดเลยนะคะว่ารถเราทุกคันตัว Cayenne เนี่ยออปชั่นคือดีมาก แน่นมากนะคะ ต้องพูดเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวออปชั่นเต็มแน่นๆ จุกๆ ทะลักเลยนะคะ สีขาวเบาะแดง และมีตัวล้อกระดิกด้วยนะคะ ออปชั่นแน่นไม่แน่นนะ ดู นะแม็กขอบ ยี่สิบสอง นะคะ ลาย อาร์ เอส Spider นั่นเองค่ะ และเบาะภายในนะคะก็จะเป็นสีแดง พอดีเบาะหน้าหุ้มไว้เราก็ให้ชมข้างในนะ เนี่ยค่ะ มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะค่ะ เอาละค่ะ อย่าลืมนะอ้าวขอโทษทีค่ะประตูดูดนะ ราคาเริ่มต้น หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ เอส ยู วี สายหรูจ้า มาต่อเลยค่ะ และแน่นอนที่สุดว่าถ้าเรามาทั้งทีเนี่ย เราไม่นำรถที่ขายดีติดอันดับหนึ่งสำหรับรถตู้นำเข้าในประเทศไทย เป็นรถที่ขายดีติดอันดับหนึ่งในประเทศไทยนั่นเอง นั่นก็คือเจ้าเอาผาดค่ะ ของเรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันที และย้ำนะคะสำหรับเอาผาดตอนนี้ถ้าท่านใดซื้อ ดูออปชั่นให้ดี ออปชั่นต้องเต็ม มี บี เอส เอ็ม มี Blind Spot นะคะ ก็คือคุณต้องดูให้ดีนะคะ ก่อนที่จะเทียบราคา กรุณาเทียบออปชั่นนะ ย้ำนะคะ ออปชั่นของเราคือเต็มนะคะ ต้องพูดเลยค่ะ ว่าณตอนนี้สถานการณ์เอาผาดมันขาดตลาดหนักแล้วนะคะ รถที่มีในที่ประมูล ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถที่ออปชั่นไม่เต็ม และส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถที่ใช้งานมาแล้ว อาจจะวิ่งไปเป็นหลักพัน แต่มาถึงมือท่านหลักไม่กี่สิบนะคะ ถึง <laughs> ถึงเวลาก็อย่างนี้ แต่รถของเรานะคะ เราสามารถเปิดใบประมูลให้ดูได้นะคะสำหรับเอาผาดนะคะว่ารถของเราคือรถใหม่ทุกคัน และมีสมอถูกต้องด้วยนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ มาต่อเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็ต้องพูดเลยว่ากำลังเป็นที่นิยมชมชอบมากสำหรับคนที่อยากได้รถพลังงานไฟฟ้า ซึ่งรถพลังงานไฟฟ้านะคะ มันจะเป็นรถที่ไม่ต้องง้อน้ำมัน เป็นรถที่แรงนะคะ ปลอดมลภาวะเป็นพิษนะคะ ไม่ต้องแมนเทนแนนใดๆนะคะ นั่นก็คือเจ้าคันนี้เป็น Mustang Mach-E นะคะเป็นตัว Extended Range คือตัวท็อปสุดนะคะ เป็นตัว four wheel drive ด้วยนะคะ เอส ยู วี four wheel และเป็นพลังงานไฟฟ้าคงจะราคาสุดพิเศษด้วยนะคะสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท และพิเศษที่สุดนั่นก็คือ ดาวเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่น นะคะ จัดรายการแค่ สอง คัน หมดแล้วหมดเลย ถ้าหมดแล้วราคาจะตกอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ คันนี้จัดรายการพิเศษเลย สนใจทักมาได้นะคะ เป็นรุ่นท็อปด้วยนะคะสำหรับคันนี้ และเป็น โฟร์ wheel ด้วย เอาละค่ะนะ มาค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นเจ้า Land Cruiser วี เอ็กซ์ สามร้อย นะคะถือว่าเป็นรถที่เป็นสายลุย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะเจ้ายักษ์ใหญ่ล้อโต Land Cruiser และเป็นรุ่นท็อปนั่นก็คือรุ่นซาฮาราใครที่จะขับไปลุยสวนขับเข้าป่าอุ่นใจมั่นใจแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่าทุกท่านอุ่นใจในการเดินทางเพราะมันเป็นสายลุยที่เมืองนอกใช้ลุยกันอยู่บนทะเลทรายขับได้อย่างนิ่มๆฉิวๆสบายมือเลยนะคะไม่มีสั่นคลอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็รุ่นท็อปด้วยหมดแล้วหมดเลยมีคันเดียวเท่านั้นนะคะรุ่นซาฮารานั่นเองค่ะและตามต่อค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเจ้าเบนซ์ จี สี่ร้อย โฟร์แมติก ราชันแห่งเทือกเขาแอล เบนซ์ จี สี่ร้อย นั่นเอง ออปชั่นดีจัดรายการพิเศษเหลืออยู่เพียงแค่ สิบเอ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่น ดาวเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ออกรถได้ทันทีนั่นเองค่ะ สนใจทักมาจัดรายการ สอง คันนะคะดำหนึ่งคัน ขาวหนึ่งคันนะคะ สนใจสอบถามกันมาได้ค่ะ ลูกค้าเริ่มเข้ามากันเยอะแล้ว เอาละค่ะ ทีนี้เราไปดูนะคะสำหรับตอนนี้นะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ มาชมกับกิจกรรมกันนะคะ
นะคะเข้าสู่งานจันทบุรี Ultimate Motor Show สองพันยี่สิบสามนั่นเองค่ะ
สงสัยจะพูด จะพูดไหม
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ เรียกว่าช่วงเย็นๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านไหนที่กำลังเดินช็อปกันอยู่ค่ะ
เอาละค่ะนี่เลยค่ะ
บริเวณนะคะของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลจันทบุรีค่ะ
อ้าวทองค่ะ
เดินเข้ามาได้เลยนะคะบริเวณฮอลล์ชั้นสองนะคะ ตรงนี้เราเนรมิตเลยนะคะให้เป็นจันทบุรี
อ่านี่นะคะสำหรับตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะสั้นๆแล้วนะเพราะว่า ข้างบนข้างในเขาเขาโฟนกันละเอาทองอะค่ะทองอ่าตัวนี้นะคะของรางวัลนะคะมูลค่าอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะจะเป็นทอง ทองอยู่ไหน ฮะ อ้าว
โอ้โห
อ๋อโอเค อ่านี่แหละค่ะเถอะมาใกล้ๆค่ะ ทองหนึ่งสลึงนะคะมูลค่าอยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับทองนะคะรางวัลที่สองนะคะจะเป็นโมเดลนะคะรถนะคะอ่าจะเป็นรถเอ่อเฟอร์รารี่นะค่ะเป็นรถเฟอร์รารี่นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นเอ่อเป็นโมเดลนะคะของของอ่าของแท้นะล้อหมุนตามพวงมาลัย เนี่ยสวยมากเปิดได้หมดนะคะมูลค่าที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะหนึ่งรางวัลนะคะและรางวัล ที่สามโมเดลรถ หนึ่งทับยี่สิบสี่ นะคะสองรางวัลนะคะและรางวัลต่อมา โมเดลเอาผาดนะคะซึ่งเปิดได้หมดเหมือนกันนะเดี๋ยวคุยสู้กับไมค์เขาไม่ไหวละ นะคะอันนี้เราแจกให้ห้ารางวัลมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะห้ารางวัลและรางวัลต่อมานั่นก็คือแก้วค่ะ แก้ว เอ อี วาย เนาะ และรางวัลต่อมานั่นก็คือร่มค่ะแก้ว เอ อี วาย ห้ารางวัลร่มห้ารางวัลนะคะและก็จะมีน้ำซอสกะเพราคุณเอ๋นะคะอีกห้ารางวัลนะคะและก็จะมีพวงกุญแจนะคะรางวัลปลอบใจอีกสิบรางวัลกติกาก็คือ หนึ่งเลยนะคะขอให้ทุกคนนะคะแชร์โพสต์นี้และเปิดสาธารณะกดติดตามเพจนะคะคุณเอ๋รถนำเข้าหรู AEY Auto นะคะแล้วก็แชร์นะคะกดไลค์เพจโพสต์นี้แชร์โพสต์นี้และเปิดสาธารณะนะคะอันดับแรกนะคะสองนะคะพอแชร์เนี่ยในขณะที่คุณแชร์เนี่ยให้คุณตอบคำถามนะคะว่าตอนนี้ AEY Auto Import เราจัดบูธกันอยู่ที่ไหนถึงวันที่เท่าไหร่นะคะตอบคำถามนี้คำถามเดียวง่ายๆนะคะแล้วก็ สำหรับงานนี้นะคะอีกคำถามหนึ่งค่ะสำหรับงานนี้นอกจากรถนำเข้าหรูแล้วเรายังมีอะไรมาขายอีกนะคะแล้วช่วยใส่แฮชแท็กนะคะน้ำซอสกะเพราคุณเอ๋นะคะแฮชแท็กนะคะเท่านั้นเองค่ะแล้วแคปมานะคะที่คุณโพสต์แล้วตอบคำถามมาวางใต้โพสต์นี้แล้วมารุ้นรางวัลจับฉลากกันนะคะวันที่ยี่สิบสองช่วงประมาณหกโมงถึงหนึ่งทุ่มและถ้าเป็นคนจันทบุรีเล่นเกมแล้วได้รางวัลมารับกันได้เลยค่ะวันที่ยี่สิบสองนะคะทุกท่านเอาละค่ะเล่นยังเล่นเกมยัง เล่นเกมยังเล่นเกมยังจ๊ะอ่าโน่นน้องก้องอยู่โน่นก้องอยู่โน่นอ่านะคะเอาละค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะพี่ลาตรี
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
มาเข้ามาเข้ามา
อ่า
เออลูกไม่อายเข้ามาเร็วเร็ว
ขอขอยืมไม้หน่อยขอยืมไม้หน่อย อ่า อันนี้อันนี้พี่ลาตรีแวะมาหาเหรอคะ
ตั้งใจมาเซอร์ไพรส์พี่เอ๋ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
มาเป็นกำลังใจใช่ไหมคะ
โอ้
ใช่ค่ะ มาเป็นกำลังใจค่ะ
ค่ะค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
อ๋อสุขสันต์วันเกิดไว้จำได้ด้วย ขอบคุณมากค่ะพี่ลาตรี
ค่ะ แล้วก็ให้ ให้สุขภาพแข็งแรงกิจการก้าวหน้าเฮงๆรวยๆนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะโอ้ขอบคุณมากเลย
แล้วก็มีทุเรียนทอด
อัน อ่าฮะขอบคุณค่ะ
มาฝาก
ค่ะ อันนี้พี่ลาตรีเนี่ยเป็นลูกค้าของเราซื้อรถกับเราไปกี่คันแล้วคะเนี่ย
โอ้ใช่ครับมาทางนี้
น้องภูมิอ่าพูดแทนคุณแม่หน่อย
อ้าว
มาตรงนี้ลูก
ซื้อรถกับเราไปกี่คันแล้วคะ
สองคันแล้วครับ
อ่าเป็นไงบ้างการการบริการ
ดีครับ ดีมากเลย
อ่าฮะวันนี้เอารถมา service ด้วยปะคะ
ใช่ครับ service ไปสองคันแล้วครับ
ค่ะ ค่ะก็คือวันนี้นอกจากเราเอารถมาโชว์แล้วนะคะเรายังเอาอ่าศูนย์อ่าช่างนะคะมา
จะได้ ลงกล้อง
service ให้ลูกค้าที่จันทบุรีกันถึงที่เลยนะคะสองวันก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ลูกค้า เอ ยู ไอ ท่านใดที่ยังอยากจะเอารถมา service นัดกันเข้ามาได้นะคะพรุ่งนี้จะมีคิวว่างช่วงบ่ายนะคะค่ะก็ขอบคุณมากเป็นไงแล้วก็ตั้งแต่ออกรถกันไปเราไม่เคยทอดทิ้งกันเลยเนาะ
ไม่ทอดทิ้งเลยค่ะ
<laughs> มีกิจกรรมมีอะไรตลอด
ติดต่อกันตลอด ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นหนึ่งคำยืนยันว่าจันทบุรียินดีต้อนรับเอ๋ไหม
ยินดีค่ะ <laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตลาอ่าเพื่อนๆก่อนนะเพราะว่าลูกค้ามาเยอะอย่าลืมนะใครอยากเล่นทองน้องภูมิแชร์ยัง
ครับ
ช่วยแชร์ให้หน่อยสินะนะเอาละค่ะยังไงเดี๋ยววันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะก่อนจบกันเดี๋ยวเราพาชมนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะค่ะเดี๋ยวขอดูแลลูกค้าก่อนบ๊ายบายอย่าลืมนะมาเล่นเกมกันค่ะทองนะคะทอง
ได้ครับผม <chuckles>
ทองทอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก
<laughs>
ลูกค้ามาเต็มเลยอ่าช่างกล้องมาทางนู้น
เราไม่ลืมกันนะ เราไม่ลืมกัน
ช่างกล้องมาไม่ลืมค่ะ ช่างกล้องมาทางนู้นน่ะ ขอบคุณมากอุตส่าห์แวะมาเด็กๆว่าไงลูก ฮะ อ่า ขอบคุณมากค่ะพี่ราตรีขอบคุณนะคะ แล้วเป็นไงบ้างทุเรียนดีไหมช่วงนี้ปีนี้
นี้ดีนะ นี้ทุเรียนดีราคาแพงแต่ว่าของมันไม่ดกเท่าปีกาย
อ๋อเหรอเพราะอะไรอ่ะ
มันก็จะน้อยกว่า ก็มัน
ร้อนใช่ไหม
ใช่อากาศด้วยแล้วก็อ้าวไปซื้อหน่อย
อ้าว